สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่วันนี้พบกับหมอปัณฑิตานะคะ หัวข้อวันนี้หมอจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราจะสอนลูกให้อภัยเนี่ยจะทำยังไงค่ะ เรื่องของการให้อภัยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่จะต้องออกมาจากใจจริงนะคะ ในการที่จะยกโทษให้คนอื่นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ง่ายเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะคะ มันก็จะต้องมีการฝึกฝนนะคะ เพื่อที่จะทำให้รู้สึกว่าให้อภัยจริงๆจากใจจริงค่ะ วันนี้หมอก็จะมาอธิบายว่าการให้อภัยเนี่ยมันมีข้อดียังไงนะคะ รวมถึงวิธีการสอนลูกให้รู้จักให้อภัยคนอื่นค่ะ การที่รู้จักให้อภัยนะคะ มันถือเป็น ส่วนหนึ่งของความฉลาดทางอารมณ์ค่ะ เด็กที่รู้จักที่จะให้อภัยจากใจจริงนะคะ ก็จะเป็นเด็กที่แบบมีสุขภาพจิตดี ไม่มีความเจ้าคิดเจ้าแค้นนะคะ ขนาดเราเนี่ยเป็นผู้ใหญ่เนาะ เวลาที่เรารู้สึกโกรธหรือว่าไม่พอใจใครเนี่ย เรายังแบบกำจัดความรู้สึกเหล่านั้นเนี่ยออกไปได้ค่อนข้างยากนะคะ เพราะการให้อภัยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จะต้องอาศัยการฝึกฝนค่ะการให้อภัยนะคะ ถึงแม้จะไม่สามารถที่จะลบเลือนความที่ว่าเราจะเจ็บปวดหรือความรู้สึกแย่นะคะ ออกไปได้อย่างทันทีนะคะ แต่ว่ามันก็จะสามารถที่จะบรรเทานะคะ แล้วก็ลดหย่อนความรู้สึกไม่ดีตรงนั้นเนี่ยได้ค่ะ เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยก็คือเรื่องของการรู้สึกไม่ดีรู้สึกแย่เนี่ยมันก็จะค่อยๆเลือนแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆตามเวลานะคะการฝึกให้ลูกรู้จักยกโทษให้ผู้อื่นเนาะหรือว่าการให้อภัยเนี่ยค่ะจึงควรเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องปลูกฝังเด็กตั้งแต่ยังเล็กๆค่ะยิ่งเร็วได้เนี่ยก็จะยิ่งดีนะคะเพราะว่าการสอนให้ลูกให้อภัยคนอื่นเนาะนอกจากจะดีต่อคนอื่นแล้วเนี่ยแล้วก็ยังเป็นสิ่งที่ทำให้ลูกเนี่ยมีสุขภาพจิตที่ดีค่ะแล้วก็ทำให้เด็กเนี่ยมีความฉลาดทางอารมณ์ด้วยค่ะ เราสามารถเริ่มสอนลูกให้รู้จักการให้อภัยนะคะ เริ่มได้ตั้งแต่ที่ลูกเนี่ยสามารถที่จะบอกความรู้สึกของตัวเองออกมาเป็นคำพูดได้ค่ะ เราก็สามารถที่จะแบบสอนได้เลยเนาะณตอนนั้นนะคะ การให้อภัยเนี่ยคือหากสอนได้เร็วเท่าไหร่จะยิ่งดีค่ะ โดยเฉลี่ยเนี่ยเด็กก็จะเริ่มที่จะแบบสื่อสารแล้วก็บอกอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองว่าแบบหนูรู้สึกแบบนี้หนูไม่พอใจหนูโกรธหนูดีใจอะไรเงี้ยเขาจะรู้สึกและสื่อสารออกมาได้เนี่ยเต็มที่เนี่ยก็คือเริ่มต้นที่อายุประมาณสามปีนะคะ ดังนั้นช่วงวัยที่เหมาะที่จะแบบเริ่มสอนน้องเนี่ยเรื่องของการให้อภัยก็จะเฉลี่ยอยู่ที่อายุประมาณสามปีค่ะ การให้อภัยคนอื่นนะคะ เราจะต้องเน้นลูกเนาะว่าเราให้อภัยคนอื่นเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นการที่เรายอมคนอื่นนะคะ หรือว่าปล่อยให้คนอื่นทำไม่ดีกับเราเนาะ แต่ว่ามันเป็นการจัดการกับความรู้สึกที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็ความรู้สึกของอารมณ์ของตัวเองที่มันไม่ดีนะคะ เพื่อให้แบบหายโกรธหายแค้นนะคะ เวลาเราพูดกับลูก เวลาแบบจะให้ลูกให้อภัยคนอื่นเนี่ย คือเราไม่ควรต้องใช้คำพูดนะคะ ไม่ควรใช้คำพูดที่ว่าเออลืมๆมันไปเหอะเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยคือมันคำนี้มันก็คือมันเหมือนกับทำให้ลูกเนี่ยลืมมากกว่าแต่ลูกก็จะแบบไม่ได้ว่าหายโกรธจากใจจริงค่ะแต่ว่าเราจะต้องพูดเนี่ยในเชิงที่ให้ลูกเนี่ยเหมือนกับว่าทิ้งความโกรธตรงนั้นความเสียใจความไม่พอใจนะคะจากการกระทำของคนคนนั้นเนาะอย่างเช่นแบบสมมุติว่าลูกไปเล่นกับเพื่อนแล้วลูกแบบโดนตีเนาะลูกก็มาบอกเราเนาะบอกว่าเออโกรธมากเลยเนี่ยน้องแบบโดนตีมาเนี่ยทำไมเพื่อนต้องตีด้วยเนี่ยตอนนี้จะไม่คุยกับเพื่อนคนนี้แล้วโกรธมากอะไรเงี้ยอ่ะเราก็ต้องบอกว่าเออแม่เข้าใจนะว่าลูกโกรธนะคะที่เพื่อนมาตีลูกเนาะลูกโกรธเพื่อนไม่พอใจเพื่อนน่ะได้นะลูกก็จะบ่นเนี่ยดูซิแบบเล่นกันอยู่ดีๆแต่อยู่ๆมาตีเจ็บนะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็พอลูกเราเริ่มสงบลงเนาะคือเรารับฟังลูกตอนลูกบ่นเนาะแต่พอลูกเริ่มสงบลงเนี่ยเราก็จะบอกว่าเออเห็นไหมเนี่ยลูกหนูเก่งมากเลยนะที่แบบเริ่มหยุดอารมณ์โกรธได้แล้วนะคะอ่ะแม่ดีใจนะที่ว่าหนูจัดการกับอารมณ์โกรธของหนูได้นะคะ แล้วก็เราอาจจะบอกว่าเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนาะคือเพื่อนหนูอาจจะกำลังหงุดหงิดแล้วก็จัดการกับอารมณ์โกรธของเขาไม่ได้เนาะเขาก็เลยมาตีลูกนะอ่ะอันนี้ก็บอกว่าอย่างอย่างเนี้ยครั้งเนี้ยเราอย่าโกรธเพื่อนเลยนะคะแต่หากครั้งหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนคนนี้อารมณ์ไม่ดีหนูก็ไม่ควรเข้าไปเล่นกับเขาเนาะก็จะเป็นการแบบเหมือนกับให้ลูกอ่ะต้องระบายอารมณ์ออกมาก่อนเนาะแล้วเราก็ค่อยบอกว่าเออโอเคลูกอารมณ์ดีลูกแบบจัดการกับอารมณ์ได้แล้วเนี่ยลูกเก่งมากเลยนะเราก็ต้องชื่นชมเขาใช่ไหมคะแล้วก็หลังจากนั้นก็ต้องบอกวิธีการแก้ไขว่าเออถ้าเกิดเพื่อนคนเนี้ยทำแบบนี้อีกเราก็อย่าไปเล่นกับเขานะหรือว่าเห็นเขาหงุดหงิดอยู่เราก็เดินหนีไปเราจะได้ไม่ต้องโกรธเขาค่ะ ในบางกรณีนะคะที่มีคนมาทำให้ลูกเนี่ยไม่พอใจเนาะหรือว่าโกรธเนาะพูดจาไม่ดีกับลูกอะไรแบบนี้นะคะเมื่อลูกเนี่ยได้แบบมาเล่าให้เราฟังแล้วเนี่ยเราก็อาจจะต้องแบบใช้คำสอนเพื่อให้เขาเนี่ยให้อภัยเพื่อนนะคะก็คือจะเป็นคำสอนหรือว่าคำพูดประมาณว่าที่เพื่อนเนี่ยเขาทำแบบนี้เป็นเพราะอะไรเนาะคืออธิบายให้ลูกเข้าใจว่าทำไมเขาถึงพูดไม่ดีกับเราเขาทำไม่ดีกับเรานะคะยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเพื่อนทำของเล่นลูกพังอ่าลูกเรากำลังเล่นอยู่เนาะแล้วเพื่อนมาทำพังนะคะก็ คือสาเหตุอาจจะเหมือนกับเล่นกันแล้วแบบเด็กอาจจะแบบเซมือปัดไปโดนเลโก้แบบพังทลายไปอะไรแบบนี้เนาะพอลูกเรามาเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือแบบเราก็โอเครับฟังลูกแต่พอลูกเริ่มแบบสงบสติอารมณ์ได้แล้วเนี่ยอ่ะเราก็บอกว่าเนี่ยเห็นไหมโอเคลูกเก่งมากเลยนะที่ลูกจัดการกับอารมณ์ลูกได้นะคะแต่ว่าที่เพื่อนอ่ะเขาทำพังนะเป็นเพราะว่าเขาอ่ะมือเขามาปัดโดนเขาไม่ได้ตั้งใจทำนะคะเมื่อเพื่อนเขาขอโทษหนูแล้วหนูก็ให้อภัยเพื่อนได้ไหมคะอะไรแบบนี้นะคะ ในบางสถานการณ์นะคะที่เป็นการที่ลูกเราอะโกรธเพื่อนไม่พอใจเพื่อนโดยมันคล้ายๆกับเพื่อนลูกเราเนี่ยเคยโดนเป็นแบบนี้มาก่อนแล้วคือหมายถึงว่าครั้งนี้ลูกเราเป็นคนโดนกระทำแต่อดีตมาแล้วเนี่ยลูกเราอาจจะเคยทำแบบนี้กับเพื่อนนะคะก็คือเป็นผู้กระทำเนาะะในบางสถานการณ์บางทีเราอาจจะสอนลูกได้นะคะะยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าวันนี้เพื่อนลูกมาฟ้องว่าเนี่ยดูสิน้องเอทำดินสอของหนูหายอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเราก็อาจจะแบบ พูดคุยกับลูกนะประมาณว่าเออแม่เข้าใจนะคะว่าหนูไม่พอใจนะที่น้องเอทำดินสอหนูหายใช่ไหมอ่าแต่น้องเอเขาก็ช่วยหาดินสอแล้วเขาก็เอาดินสอของเขาอะมาคืนหนูแล้วนะคะดังนั้นน่ะหนูแม่ว่าหนูให้อภัยน้องเอได้ไหมคะเนี่ยมันก็เหมือนกับตอนนั้นเนาะที่หนูทำดินสอของน้องบีหายอ่าแล้วน้องบีเขายังให้อภัยหนูได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นครั้งนี้เราอย่าถือโทษโกรธเพื่อนเลยเนาะอ่าประมาณนี้นะคะ การที่เวลาที่เราเนี่ยไม่พอใจใครหรือเวลาเราโกรธใครเนี่ยเราสังเกตเนาะหน้าเรามันก็จะไปตามอารมณ์ใช่ไหมคะแบบบางคนที่แบบเก็บอารมณ์ไม่อยู่หน้าก็จะหงิกไปก่อนแล้วหรือหน้ามุ่ยหน้าแบบดูไม่ดีไปก่อนแล้วเวลาเราโกรธใครเนาะอ่ะอันนี้คือเราก็ต้องสอนลูกนะคะว่าการที่หนูอ่ะโกรธหรือไม่พอใจคนอื่นเนี่ยมันก็จะทำให้แบบหนูแบบรู้สึกว่าอารมณ์ไม่ดีนะคะหงุดหงิดหน้าตาก็จะแสดงออกมาแบบไม่ดีนะคะยกตัวอย่างคำพูดที่จะใช้พูดกับลูกเนาะเวลาที่ลูกกำลังโกรธแล้วอยากให้ลูกอ่ะหายโกรธเร็วๆหรือว่าหายหายจากอารมณ์หงุดหงิดเร็วๆเนี่ยเราก็อาจจะบอกว่าเนี่ยเห็นไหมคะว่าแบบเวลาหนูโกรธนะหนูหน้านิ่วคิ้วขมวดเลยนะเออเนี่ยเห็นไหมแบบไม่น่ารักเลยนะคะแม่ชอบหนูตอนที่ว่าหนูอ่ะยิ้มแย้มแจ่มใสมากกว่าค่ะ สิ่งแรกเลยนะคะที่คุณพ่อคุณแม่ควรจะทำเนาะก็คือเมื่อเรารู้ว่าลูกเราอะโกรธคนอื่นนะคะเราจะต้องสอบถามก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ๆลูกเราถึงไปโกรธคนอื่นไม่พอใจอะไรตรงไหนเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะที่ทำให้แบบลูกไม่พอใจหรือโกรธคนคนนั้นเนาะเราเนี่ยควรให้ลูกเนี่ยพูดอธิบายระบายออกมาก่อนนะคะว่าแบบเออเขาเป็นยังไงนะคะเขารู้สึกยังไงบ้างเนาะอย่างเช่นแบบ เราอาจจะใช้คำพูดเชิงถามก็ได้นะคะอย่างเช่นหนูโกรธน้องบีเพราะว่าน้องบีทำของเล่นหนูพังใช่ไหมคะอ่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบหนูรู้สึกยังไงอยากให้น้องบีทำยังไงกับหนูหรือว่าอยากทำอะไรกับน้องบีไหมคะเออเป็นการแบบถามเพื่อให้ลูกได้ระบายได้แบบบอกความรู้สึกว่าเขาต้องการให้แบบอีกคนหนึ่งอะแก้ไขยังไงกับเขานะคะการที่เราเนี่ยให้ลูกแบบรู้จักระบายอารมณ์เนี่ยค่ะมันก็ มันจะเป็นการที่จะช่วยบรรเทาอารมณ์โกรธนะคะ เหมือนเวลาที่เราโกรธหรือว่าเราไม่พอใจใครอย่างเงี้ย สมมติเราไม่พอใจเพื่อนคนนึงเนาะ เป็นผู้ใหญ่เราก็จะต้องแบบไปเล่าให้เพื่อนอีกคนนึงฟัง เราก็จะรู้สึกแบบเออสบายใจส่วนหนึ่งแล้วเนาะ แต่เด็กเนี่ยบางทีแบบถ้าเราไม่ถามเขาก็จะไม่พูดนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบถามลูกพยายามถามให้เขาแบบอธิบายออกมาว่าเฮ้ยเขาไม่พอใจตรงไหน ตรงไหนที่จะแก้ไขได้ไหม หรือว่าเออแบบตอนเนี้ยอยากให้คนเนี้ยเขาทำยังไงเพื่อที่จะทำให้ลูกเราเนี่ยหายโกรธค่ะ คือต้องบอกก่อนว่าการให้อภัยนะคะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่การยอมคนนะคะ ไม่ได้ว่าแปลว่าเราเป็นคนอ่อนแอนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าเราแบบไม่นับถือตัวเอง ไม่ respect ตัวเองนะคะ การที่แบบไปให้อภัยคนอื่นเนาะ แต่การให้อภัยเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่แบบมันเหมือนกับคำว่าไม่เป็นไรนะคะ คำว่าไม่เป็นไรเนี่ยก็คือมันไม่เป็นไรทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ คือความรู้สึกเราเออไม่เป็นไร คือไม่เป็นไรแบบจริงๆนะคะ กับตัวเราเองนะคะ เราแบบไม่รู้สึกติดค้างหรือว่าไม่สบายใจกับเหตุการณ์นั้นๆนะคะอ่ะคราวนี้วิธีการที่จะสอนให้ลูกเนี่ยรู้จักคำว่าไม่เป็นไรนะคะ ก็คือเราเนี่ยก็คือเวลาลูกโกรธใครมาเราก็ให้ลูกได้แบบระบายเล่าให้เราฟังแล้วว่าเฮ้ยเขาแบบโกรธมากเลยวันนี้โกรธเพื่อนคนนี้มากเลยอยากจะไปตีเขาอยากจะไปหยิกเขาอะไรอย่างเงี้ยอ่ะพอลูกเริ่มสบายใจแล้วเนี่ยลูกเริ่มแบบเบาๆไม่บ่นแล้วลูกหยุดบ่นแล้วเราก็อาจจะบอกว่าโอเคนะอ่ะเมื่อหนูโอเคแล้วนะคะตอนนี้อารมณ์หนูโอเคแล้วเนาะไม่เป็นไรแล้วนะอ่ะหนูให้อภัยเพื่อนแล้วหนูสามารถไปบอกเพื่อนได้นะคะว่า หนูไม่เป็นไรแล้วแต่หนูต้องบอกเพื่อนด้วยเนาะว่าคราวหน้าเนี่ยคือเพื่อนอย่าทำแบบนี้อีกเพราะว่าหนูไม่ชอบนะคะหนูโกรธเขานะครั้งนี้แต่ว่าหนูให้อภัยเขาแล้วคือคำว่าไม่เป็นไรมันก็จะคือแบบเหมือนกับให้ตัวเองแบบโอเคขึ้นเรารู้สึกโอเคขึ้นลูกเรารู้สึกโอเคขึ้นเราต้องสอนให้ลูกเรารู้จักว่าโอเคพอลูกเราเริ่มระบายเริ่มเริ่มพูดความรู้สึกของเขาออกมาแล้วเขาก็เริ่มแบบเบาอารมณ์เขาลงเราบอกโอเคอันเนี้ยคือลูกไม่เป็นไรแล้วนะแม่เข้าใจว่าลูกไม่เป็นไรแล้วเพราะนั้นเราต้องไปบอกเพื่อนกันว่าอย่าทำแบบนี้อีกนะเราไม่ชอบนะตอนเนี้ยเราเมื่อกี้เราไม่โอเคแต่ตอนเนี้ยเราไม่เป็นไรแล้วค่ะ มีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกเราเนี่ยยังไม่สามารถที่จะจัดการกับอารมณ์โกรธหรือว่ารู้สึกว่าอยากจะให้อภัยเวลาที่เขาโดนกระทำมานะคะ ก็คือจะเป็นวิธีการเขียนระบายความรู้สึกนะคะ ลงในสมุดโน้ตหรือว่าในกระดาษนะคะ ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นในเด็กที่โตนิดนึงที่สามารถแบบเขียนหนังสือหรือเล่าบรรยายเรื่องเขียนเป็นประโยคบอกเล่าได้นะคะ คือการเขียนเนี่ยมันจะเป็นการแบบเหมือนให้ลูกเนี่ยให้สรุปนะคะว่าเขาโกรธคนนี้เพราะอะไรทำไมถึงโกรธคนนี้และอยากให้คนนี้ทำยังไงกับเขาให้เขาหายโกรธนะคะ การเขียนถือว่าเป็นการปลดปล่อยอารมณ์ชนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็จะทำให้แบบเรารู้สึกว่าได้ระบายอารมณ์ออกมาก็จะรู้สึกดีขึ้นนะคะ เมื่อแบบเราได้เขียนหรือว่าสรุปข้อความนั้นแล้วก็จะทำให้ช่วยให้อาการโกรธแล้วก็ให้อภัยเนี่ยได้เร็วขึ้นค่ะ หากลูกยังมีอารมณ์โกรธอยู่นะคะ แล้วก็แบบรู้สึกว่ายังไม่ให้อภัยคนที่มากระทำเขานะคะ คือเราก็อาจจะต้องปล่อยไปแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยคือมันอาจจะไม่ได้หายภายในวันสองวันเนาะ บางคนโกรธกันเป็นอาทิตย์เลย ถึงจะรู้สึกดีขึ้น ถึงจะรู้สึกหายโกรธนะคะ คือสิ่งที่จะทำให้หายโกรธได้ก็คือความสุขนะคะ เมื่อเรามีความสุขความโกรธมันก็จะค่อยๆเบาลงความรู้สึกขุ่นข้องหมองใจของตัวเรามันก็จะลดลงเด็กก็เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นเราอย่าพยายามไปคะยั้นคะยออย่าไปจุกจิกนะคะ ถามว่าเมื่อไหร่ลูกจะให้อภัยเพื่อนเมื่อไหร่หนูจะโอเคกับน้องบีเมื่อไหร่จะกลับไปเล่นกับเขาได้เออพออะไรอย่างเงี้ยดีกับเขาเถอะนะเขาไม่ได้ทำอะไรนิดเดียวเองลูกอะไรอย่างเงี้ยเออเราอย่าไปคะยั้นคะยอแบบนี้นะคะ คือ เมื่อลูกหายโกรธเนี่ยก็คือลูกเขาก็จะพร้อม คือเราก็จะรู้แล้วว่าลูกเนี่ยพร้อมจะหายโกรธแล้วจริงๆเนี่ยลูกเขาจะมาบอกเราเองแหละว่าเขาอะหายแล้วเขาโอเคขึ้นแล้วเขาไม่โกรธแล้วนะคะ ระหว่างที่ลูกยังมีอารมณ์โกรธเพื่อนหรือว่ายังแบบไม่ให้อภัยเพื่อนเนี่ยเราพยายามสร้างความสุขให้ลูกนะคะ เพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยเอ่อให้อภัยเพื่อนได้เร็วเนาะก็คือการที่อาจจะหากิจกรรมที่แบบเขาชอบที่เขาสนุกสนานทำให้เขามีความสุขนะคะ แล้วก็ผ่อนคลายความเครียดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะชวนลูกเล่น ชวนลูกออกกำลังกาย ชวนเต้น ชวนร้องเพลงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการแบบผ่อนคลายอารมณ์ แล้วก็ทำให้ลูกมีความสุขนะคะ ก็จะได้ลืมอารมณ์โกรธเพื่อนค่ะ เด็กส่วนใหญ่นะคะ เวลาที่เขาแบบโกรธกันหรือว่าเขาแบบอารมณ์เสียกันเนี่ยเขามักจะเกิดจากการที่แบบไม่ได้ตั้งใจของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ส่วนใหญ่มันก็จะมาผ่านทางการเล่นกันเนาะอาจจะแบบเล่นแรงกันก็แบบทำให้เกิดความแบบกระทบกระทั่งกันก็จนไม่พอใจนะคะ ซึ่งในเด็กจะเป็นแบบนี้จะต่างกันในผู้ใหญ่เนาะในผู้ใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดจากกับตั้งใจที่จะทำให้โกรธหรือไม่พอใจกันจริงๆนะคะอ่าเหตุการณ์อะไรบ้างเนาะในเด็กที่แบบเออเวลาที่แบบลูกเราเนี่ยเจอบ่อยๆแล้วก็มาเป็นสิ่งที่แบบเออโอเคได้หรือว่าเราควรจะสอนลูกให้อภัยเขานะคะ ก็คือยกตัวอย่างเช่นอาจจะแบบเล่นกันแล้วเพื่อนแบบเผลอทำของพังนะคะ อย่างเช่นแบบลูกกำลังแบบเล่นต่อเลโก้อยู่อะไรเงี้ยแล้วเพื่อนแบบบังเอิญมาทำพังอะไรเงี้ยนะคะ ตรงนี้เราก็สอนลูกได้เนาะให้แบบให้อภัยเพื่อนได้เนาะหรือว่าอาจจะแบบเล่นกันเนาะเด็กเล่นกันวิ่งกันแล้ววิ่งแล้วชนแล้วล้มกันนะคะ คือแบบไม่ได้ตั้งใจมันเกิดจากความไม่ตั้งใจเนาะอันนี้เราก็อาจจะแบบเออพยายามให้ลูก calm down แล้วก็สอนลูกให้อภัยเพื่อนได้นะคะ หรือว่าเผลอเล่นกันเผลอแบบเล่นกันไปเล่นกันมาแล้วแบบเผลอไปผลักกันหรือว่าแบบกระแทกกันแล้วล้มบาดเจ็บอย่างนี้เนาะคือบางทีเด็กไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบชนให้เพื่อนล้มนะคะ เราก็อาจจะต้องแบบโอเค ตรงนี้ถ้าเกิดลูกเราโดนกระทำมาเนี่ยเราก็จะสอนลูกได้ให้อภัยเพื่อนเนาะหรือว่าอันสุดท้ายเลยที่เจอบ่อยมากสุดเลยคือแย่งของเล่นกันนะคะ อันนี้จะเป็นในวัยอนุบาลเนาะบางทีเราเล่นของเล่นกันอยู่ แล้วก็อีกมาแย่งกันก็เกิดการแบบทะเลาะกันหรือไม่พอใจหรือโกรธกันได้นะคะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะสอนลูกให้อภัยได้ค่ะ การที่ลูกเราจะให้อภัยเพื่อนนะคะ มันจะต้องผ่านความรู้สึกอะไรหลายๆอย่างเนาะ อันแรกเลยคือมันจะต้องมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนาะ เหตุการณ์ที่ทำให้ลูกเราโกรธนะคะ อันที่สองก็คือมันจะต้องมีการที่ลูกเราโกรธแล้วก็มาระบายมาเล่าให้เราฟังนะคะ อ่ะ ก็คือเป็นการแบบบอกอารมณ์บอกแบบบอกว่าแบบไม่พอใจอะไรตรงไหน อันที่สามก็คือมันจะต้องเริ่มมีอารมณ์ที่เบาลงแล้วจากความโกรธนั้น ก็คือเริ่มรู้สึกแบบ เออได้ระบายได้อะไรแล้วก็เริ่มรู้สึกดีขึ้น อยากจะแบบให้อภัยเพื่อนแล้วลูกเราจะพอไม่อภัยเนี่ยเราสังเกตง่ายๆเลยก็คือลูกเราก็จะเริ่มแบบเริ่มแบบไม่ค่อยโวยวายแล้ว เริ่มแบบยิ้มแย้มสดใสขึ้นนี่คือเขาก็แบบเริ่มจะให้อภัยเพื่อนได้แล้วนะคะ คือในการที่แบบมีการโกรธหนึ่งครั้งเกิดขึ้นเนี่ยมันจะต้องผ่านเหตุการณ์เหล่านี้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนาะมีการลูกมาระบายแล้วก็ลูกเริ่มหายโกรธนะคะ เมื่อลูกเริ่มหายโกรธเนี่ยเราเนี่ยอาจจะต้องแบบสอนลูกนะคะ ให้ไปคุยกับเพื่อน ให้ไปบอกเพื่อนนะคะว่าเราให้อภัยเพื่อนแล้วเนาะคือตรงนี้มันเป็นข้อดีกับทั้งลูกเราแล้วก็กับทั้งคนที่มากระทำลูกเรานะคะ ทั้งสองฝ่ายเลยคือเขาจะได้รับรู้ด้วยว่าเขาทำผิดตรงไหนทำไมถึงเราถึงโกรธเขาลูกเราถึงโกรธเขานะคะ การที่แบบเราคำพูดที่เราจะบอกเพื่อลูกเราได้ให้ไปบอกกับเพื่อนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ก็อาจจะบอกว่าเนี่ยหนูลองไปบอกกับเพื่อนนะว่าเนี่ยเราไม่โกรธเธอแล้วนะ แต่คราวหลังอะระวังหน่อยนะ อย่าให้เจ็บแบบนี้อีกอะไรอย่างนี้เนาะหรือว่าอาจจะแบบเออตอนแรกเราก็ไม่โอเคเลยนะที่เธอทำแบบนี้แต่ตอนนี้เราไม่เป็นไรแล้วนะคราวหลังก็ระวังนิดนึงแล้วกันอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่า เออเราหายโกรธเธอแล้วนะมาเล่นด้วยกันใหม่เถอะนะคะพวกคำพูดเหล่านี้ก็คือเป็นคำพูดที่แบบ สอนลูกให้ไปบอกกับเพื่อนได้เวลาหายโกรธแล้ว คือเวลาหายโกรธอะยังไงก็ตามคือก็ต้องไปบอกกับคนที่เขาทำให้เราโกรธแหละว่าเราอะไม่พอใจนะเมื่อกี้แต่ว่าตอนนี้เราหายโกรธแล้วนะแล้วก็ให้วิธีปฏิบัติคราวหน้าทำยังไงเอออย่าทำแบบนี้อีกเป็นคำพูดง่ายๆสั้นๆนะคะ ให้แบบได้ใจความเนาะคือการที่แบบให้ลูกเราไปบอกกับเพื่อนอะว่าหายโกรธแล้วตรงเนี้ยข้อดีก็คือกับทั้งลูกเราเนาะลูกเราก็จะรู้สึกแบบโอเคหายโกรธแล้วจริงๆโอเคร้อยเปอร์เซ็นต์ขึ้นแล้วเนาะกับอีกฝั่งหนึ่งเขาก็จะได้รับรู้ว่าเขาว่าผิดตรงไหนทำไมลูกเราถึงโกรธค่ะ การที่เราสอนลูกให้รู้จักให้อภัยนะคะ แล้วก็ลูกเราเนี่ยรู้สึกว่าแบบให้อภัยออกมาจากใจจริงๆ คือไม่ติดค้างอะไรไม่เป็นไรแล้วจริงๆเนี่ยนะคะ ก็คือเมื่อเราโตขึ้นเนาะเราจะกลายเป็นผู้ใหญ่แบบไหนเนาะก็คือเมื่อเรารู้จักให้อภัยคนอื่นนะคะ เวลาเราโตขึ้นเนี่ยเราก็จะเป็นผู้นำที่ดีค่ะ เป็นผู้นำที่ดีเนี่ยหมายถึงว่าเราจะรู้จักที่จะให้อภัยนะคะ กับคนที่เขาทำผิดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจอย่างเช่น เวลาเราเป็นหัวหน้าเราก็จะรู้สึกว่าให้อภัยลูกน้องได้ ไม่รู้สึกเกลียดแค้นลูกน้อง เวลาลูกน้องมาทำผิด หรือว่าทำงานไม่ได้ดั่งใจเรานะคะ เราก็รู้สึกให้อภัยแล้วก็ที่สำคัญคือจะเป็นคนที่แบบรู้จักเห็นใจเข้าใจคนอื่นนะคะแล้วก็แบบเป็นคนที่แบบมีความเข้าใจ เนาะแบบว่าเออคนนี้แบบรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกแบบเห็นอกเห็นใจคนอื่นแต่ว่าไม่ใช่เป็นคนที่อ่อนแอนะคะก็คือเป็นคนที่เข้มแข็งนี่แหละแล้วก็แบบเหมือนกับผู้ใหญ่ที่เห็นในสังคมเนี่ยที่รู้จักการให้อภัยนะคะเขาจะเป็นผู้ใหญ่ที่แบบมีจิตใจดีนะคะแล้วก็เป็นคนอารมณ์ดีเนาะรู้จักจัดการกับอารมณ์ของตัวเองไม่เป็นคนที่ใช้ความรุนแรงนะคะไม่มีความหงุดหงิดหงุดหงิดยากคือกว่าจะมาทำให้คนนี้หงุดหงิดต้องแบบโอ้โหต้องอาจจะต้องแบบเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบน่ากลัวแบบว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ดีมากๆเลยถึงจะหงุดหงิดได้นะคะรวมถึงจะเพิ่มความฉลาดทางอารมณ์ของลูกด้วยค่ะ สำหรับหัวข้อวันนี้นะคะในเรื่องของการที่สอนลูกให้อภัยนะคะก็คือคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถที่จะปรับใช้กับลูกตัวเองได้นะคะมันจะมีแบบเรื่องของการสอนหรือว่าคำพูดเล็กๆน้อยๆที่บางทีเราไม่รู้จะพูดยังไงกับลูกนะคะก็อาจจะเอาในคลิปของหมอเนี่ยเอาไปสอนลูกได้นะคะเพื่อเป็นแนวทางนะคะเด็กที่รู้จักให้อภัยนะคะไม่ใช่เด็กสิทุกๆคนเลยที่รู้จักให้อภัยไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่นะคะก็คือเราก็จะเป็นคนที่มีจิตใจดีมีจิตใจสูงขึ้นนะคะเป็นทุกคนค่ะถ้ายังไงวันคลิปนี้นะคะถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ท่านใดชอบคลิปนี้รบกวนกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะได้มีคลิปดีๆต่อมาเรื่อยๆค่ะวันนี้หมอขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย